สวัสดีครับคุณผู้ชมช่องเกียรติศักดิ์ไปเล่ยินดีต้อนรับครับ ช่องนี้เป็นช่องที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และการท่องเที่ยวในเมืองไทยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ขลุงจังหวัดจันทบุรี เราไปชมกันครับ ที่สวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ครับ มีทุเรียนพันธุ์หมอนทอง กระดุมและนกกระจิบครับ นี่คือผลผลิตทุเรียนนะครับที่เก็บได้ท่านผู้ชมคนไหนอยากฝึกรับทุเรียนไปลองฝึกกันได้นะครับ
นะครับ
นี่ไหม เก็บแรงไว้หน่อย
ได้ปีนี้
มาครับ
ปีไม่ได้ไปแล้วฮะปีที่แล้วพี่ขับรถผ่าน
เดินเลยเฉยเลยอ่ะ
อ๋อแล้วถ้าชำนาญแล้วก็เพื่อนคนไหนไปฝึกรับทุเรียนระวังมือนะครับ อาจจะมือแหกเหมือนในรูปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ช่วยรับชมคลิปวิดีโอจนจบช่วยสนับสนุนช่องครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนครับ